ครับผม คณะศิษย์ครับ ขอความกรุณาเว้นระยะห่างด้วยนะครับท่าน จากคณะกรรมการท่านบอกว่า คณะศิษย์ทุกคนนะครับเว้นระยะไว้ อย่าไปชิดเพื่อป้องกันโควิด นะครับโควิดไอคิดที่จะเกิดจากเรา ระวังด้วยนะครับทุกคนเว้นระยะไว้ครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณคณะศิษย์ที่น่ารัก ขององค์เจ้าพ่อหลักเมืองทุกท่านเลย ให้ความร่วมมือให้ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ครับแล้วก็เป็นกันเองกับทีมงาน ก็ขออ้างอิงบารมีองค์เจ้าพ่อหลักเมืองดลบันดาลให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ ไม่เจ็บไม่จนแข็งแรงทุกคนนะครับทุกท่านเลยขอบคุณนะครับคณะศิษย์ที่น่ารักทุกคนเลย นี่แหละครับศิษย์เจ้าพ่อหลักเมือง จังหวัดสมุทรสาครของเรา การเป็นระเบียบเรียบร้อย มีต่างจังหวัด ต่างประเทศเขาชมมาว่า นะครับศิษย์เจ้าพ่อหลักเมืองนี่เป็นระเบียบและเรียบร้อย โดยมีท่านประธานศิษย์นะครับก็คือเฮียอุ๋ยนี่แหละคุณโกมลนี่แหละนะครับ เป็นระเบียบดีครับ ตอนนี้ จะได้เวลาที่ องค์เจ้าพ่อ หลักเมืองเสด็จ เพื่อไปให้พี่น้อง สองฝั่งคลอง สองฝั่งซ้ายขวาที่บ้านเรานะครับได้ชมบารมี ขององค์เจ้าพ่อหลักเมืองปีหนึ่งครั้งหนึ่งเรางดทำ2 ปี นะครับแต่ปีนี้ ต้องกราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด และท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสมุทรสาคร ครับท่านมาร่วมในรูปกระบวนและท่านมาเป็นประธานในพิธีอัญเชิญ องค์เจ้าพ่อเสด็จ ลงสู่เรือเพื่อ ไปเดินให้ท่านได้ชม สองฝั่งคลองก็คือว่าฝั่งตำบลท่าฉลอมนะครับแล้วก็ฝั่งบางอาจารย์ ขอบคุณคณะศิษย์ทุกคนด้วยความเคารพนะครับ น่ารักทุกคนเลยและเป็นระเบียบ ด้วยดีมากครับก็เว้นระยะหน่อยเลยครับกาดนะกาดแม็กอย่าหล่นนะครับพวกเรา นะแม็กเราต้องติดไว้ใส่ไว้ เพื่อป้องกันโรคโควิดทุกคนนะครับ ป้องกันไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิง หรือคุณผู้ชายหรือว่าพี่น้อง คนชมบารมีเจ้าพ่อก็ต้องใส่แมสด้วยนะครับไม่ใช่คณะศิษย์อย่างเดียวเอาทั้งจังหวัดก็แล้วกันเอาทั้งประเทศไทยก็แล้วกันนะครับท่าน นะฮะช่วยกันหน่อยนะเราป้องกันตัวเราเองนะครับตอนนี้ขบวนของเจ้าพ่อเสด็จแล้วนะครับ ชมบารมีของเจ้าพ่อผู้เรืองฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดของสมุทรสาคร นะครับอย่าลืมเว้นระยะด้วยนะครับ กราบขอบคุณด้วยความเคารพ สำคัญนะครับ เราไม่อยากให้ โรคเกิดกับพวกเรา อยากให้บารมีเจ้าพ่อคุ้มครอง ให้เราพ้นภัยอันตรายทุกคน นะครับโรคโควิด-19 เนี่ยโอ้โหอันตรายมาก ฉะนั้นอย่าเป็นเลยครับท่านบางคนบอกว่าเป็นแล้วโอ้โห นะครับเราขาดรายได้ไปเยอะเลยต้องไปกักตัวนี่10 วัน 15 วันเลยนะ ฉะนั้นก็ป้องกันตัวเองขอบคุณคณะศิษย์ สวมเสื้อสีเหลืองทุกท่านนะครับนะให้ความร่วมมือ ป้องกันอันตรายอย่างดีนะครับในการผจญโรคโควิด ก็พี่น้องประชาชนชาวสมุทรสาคร เดี๋ยวก็ได้ชมบารมีขององค์ เจ้าพ่อหลักเมืองแล้วตอนนี้เราข้ามฝั่งก่อนครับไปท่าฉลอมก่อน ไปที่วัดแหลมสุวรรณรามนู่นนะครับแล้วก็ ริ้วขบวนก็จะเดินจากวัดแหลมไปถึงวัดสุทธิวาสหรือวัดเจ้ากรม นะครับแล้วก็ จะข้ามกลับมาฝั่งมหาฝั่งลงแม่น้ำก่อนนะครับสองฝั่งซ้ายก่อนนะ สวัสดีครับ พ่อใหญ่ครับนะ มาร่วมงานด้วยขอบคุณครับขอบคุณ คณะศิษย์ทุกท่านด้วยความเคารพเลยนะ ขอบคุณคณะศิษย์ทุกท่านด้วยความเคารพ เราก็บอกกันต่อเลยครับว่าเว้นระยะด้วยอย่าให้ติดกันอย่าให้ใกล้กัน นะฮะอย่าให้ใกล้กันระวังครับเพราะว่าเราต้องการตอนช่วงนี้ เราจะป้องกันโรคโควิดด้วยนะครับต้องกราบขอบคุณ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร และพร้อมด้วยท่านรองผู้ว่า นะครับราชการจังหวัดสมุทรสาครทุกท่านหน่วยงานผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยพี่น้องประชาชนด้วย นะครับตัวเราเองก็เว้นระยะด้วยนะครับพี่น้องประชาชนอย่าเข้าไปติดกัน แล้วก็กาดแม็กนี่สำคัญอย่าหล่นลงมาที่ใต้คาง นะครับป้องกันตัวเองด้วยนะครับขอขอบคุณด้วยความเคารพนะขอบคุณ ด้วยความจริงใจ จาก ศิษย์เจ้าพ่อหลักเมืองและ คณะกรรมการบริหารศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพร้อมด้วยท่านประธานรองประธาน ทุกท่านนะครับ ก็ท่านก็เป็นระเบียบเรียบร้อยจัดเป็นระเบียบเลยนะครับ เห็นคณะศิษย์ทุกคนก็เดินกันเป็นระเบียบก็ขอบคุณด้วยความเคารพ ครับเดี๋ยวเราทุกท่านก็จะได้ชมบารมี ขององค์เจ้าพ่อแล้วนะครับตอนนี้เจ้าพ่อเสด็จลงเรือ นะครับจะไปทำการ ให้ทุกท่านได้ชมบารมีฝั่งท่าฉลอมและสองฝั่งคลองแม่น้ำท่าจีนและคลองมหาชัย นะครับขอบคุณทุกท่านเลยครับก็กราบขอบคุณทุกท่านเลย ก็อย่าลืมนะครับ ระวังตัวกันด้วยนะครับเว้นระยะด้วย การยาคุเรนะครับโรคโควิดเนี่ย ยังอยู่ใน ประเทศไทยเราอยู่ นะครับบางจังหวัดเขาก็ซาลงแล้วสมุทรสาครก็เริ่มซาแล้วครับนะ ซาเพราะว่าบารมี ขององค์เจ้าพ่อ หลักเมืองของเราที่เราเคารพเนี่ย ท่านก็คอยคุ้มกันป้องกัน ปัดเป่าภัยอันตราย ที่จะมาเกิดกับคณะศิษย์กับพี่น้องชาวสมุทรสาคร คณะกรรมการบริหารศาลเจ้าพ่อหลักเมือง แม้กระทั่งตัวผมประชาสัมพันธ์โฆษก นะครับก็มีบารมีเจ้าพ่อ คอยคุ้มกันพร้อมด้วยลูกหลาน พี่น้องชาวจีนชาวไทย นะครับเชื้อชาติไทยของเรา นะครับจะเป็นอาซิมอาซออาเฮียก็แล้วแต่ นะครับก็ขอให้ เราผ่านโควิดไปด้วยกัน นะอย่าให้เราเกิดโควิดเกิดกับตัวเรา นะครับขอให้ไปไกลๆไปที่อื่นนะครับไปจากโรคนี้ได้ยินดีนะครับโรคโควิดเนี่ย ไม่มีใครอยากเป็นนะครับฉะนั้นระวังด้วย เว้นระยะ ตอนนี้เจ้าพ่อ ใกล้จะ ลงไปประทับในเรือ เดี๋ยวเราก็ดูนะครับว่าเรือนี่มีหลายลำด้วยกันเลยครับ ขอบคุณ คณะ เรือทุกลำเลยนะครับ เรือประมงของสมุทรสาคร ท่านมาร่วมมือ ช่วย กันจัดระเบียบช่วยกันให้พี่น้อง คณะศิษย์นะครับที่จะลงเรือหาปลาเรือปลาทูนี่แหละ นะครับก็เป็นเล็กๆไปเลยครับเดี๋ยวดูว่า องค์เจ้าพ่อ องค์พระองค์ท่านนะครับจะ ไปประทับเรือลำไหนนะครับที่ องค์เจ้าพ่อลงไปประทับทุกปี นะครับทุกปีจะต้องเราจะเห็นกันครับว่า องค์เจ้าพ่อหลักเมืองท่านนั้น คณะศิษย์นะครับโดยจะเที่ยวขององค์เจ้าพ่อ ลงไปในเรือลำไหน เบอร์อะไร นะครับโอ้โหเนี่ยคนชอบมาก เพราะว่า บารมีองค์เจ้าพ่อหลักเมืองนี่ให้โชคให้ลาภให้ความร่มเย็นให้เป็นสุขสุขกายสุขใจทุกโศกไม่มีนะครับทุกโศกจะไม่มีมากทุกท่านได้มา กราบไหว้ นะครับขอพรบารมีองค์เจ้าพ่อ ตอนนี้ ลงไปแล้วครับไปประทับในเรือแล้วครับท่าน นะครับลงไปประทับในเรือแล้วนะเดี๋ยวเราจะได้ดู เราจะได้เห็นกันครับนะก็อย่าลืมนะครับ ลูกศิษย์ทุกคนนะครับนะเราเว้นระยะด้วยนะ เว้นระยะ เว้นระยะด้วยนะครับอย่าใกล้กันอย่าชิดกัน เราห่วงตัวเองด้วยครับห่วงตัวเราเองด้วย เดี๋ยวเราจะเกิดท่านอยู่ใกล้กันไม่รู้ว่าคนไหน นะครับดีไม่ดีจะไปติดคนที่บ้านด้วยนะครับ นะเดี๋ยวประทัดต้อนรับองค์เจ้าพ่อ ดังขึ้นกังวานอยู่ในเรือครับ ดังขึ้นกังวานอยู่ในเรือ นะครับการต้อนรับองค์เจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสมุทรสาคร นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ชม บารมีกันครับ ฝั่งตำบลท่าฉลอม ขอบคุณหน่วยงานทุกท่านนะครับเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าราชการ ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลท่านอัยการ ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรสมุทรสาครท่านผู้กำกับ และพร้อมด้วยท่านสสอดีตสสท่านนายกนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ท่านปลัดแปรหรือว่า ท่านนายกเทศบาลนครเมืองสมุทรสาครและหน่วยงานทุกท่านท่านนายอำเภอเมืองนะครับโดยวันเปิดงานท่านก็มาขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนนะครับที่มาบริการในการดูแลความสงบความเรียบร้อย นะครับหรือว่าทางรถที่วิ่งกันเข้ามานะครับก็จัดระเบียบได้ดีขอบคุณเจ้าที่ตำรวจจราจรแต่ละจราจรนะครับและท่านผู้กำกับเมืองสมุทรสาครด้วย ขอบคุณเจ้าหน้าที่ นะครับเจ้าหน้าที่ ลูกศิษย์นะครับสวมเสื้อเหลืองๆลูกศิษย์ของเจ้าพ่อ หลักเมืองด้วยนะครับท่านขอบคุณด้วยความเคารพ ทุกคนมี